ที่บ้านของคอปมีไก่มากกว่าหมู2ตัว เมื่อคอปนับจำนวนขาของสัตว์ทั้งสองพบว่าจำนวนขาของหมูทั้งหมดมีมากกว่าจำนวนขาของไก่ทั้งหมดอยู่2ขา อยากทราบว่าที่บ้านของคอปเลี้ยงไก่ไว้กี่ตัว และเลี้ยงหมูไว้กี่ตัว โอเค โจทย์ข้อนี้น่าสนใจนะครับ ก็เราสามารถค่อยๆออกแบบนะครับ ว่าเราจะสร้างสมการอย่างไร เสร็จปุ๊บเราก็แก้สมการ แล้วเราก็จะได้คำตอบเลยนะครับ โอเค เราก็เริ่มต้นที่เรารู้ข้อมูลว่ามีไก่ มากกว่าหมู2ตัวนะครับ มีไก่มากกว่าหมู2ตัว คุณครูจะเริ่มจาก เดี๋ยวขอขยายพื้นที่นิดนึงนะครับ จะเริ่มจากว่ามีหมูนะครับ เรากำหนดให้เนาะ กำหนดให้ว่ามีหมูนะครับ มีหมูเนี่ย x ตัว คือไม่รู้ว่ามีกี่ตัว ก็กำหนดให้เป็น x ไว้ก่อน แล้วก็มีไก่ ในโจทย์เขาบอกว่ามีไก่มากกว่าหมู2ตัว แสดงว่าเมื่อหมูมี x ตัว ไก่ก็ต้องบวกเพิ่มไปอีก2ถูกไหม มีไก่ก็จะเป็น x บวก2ตัวนะครับ ก็คือมีไก่มากกว่าหมู2ตัวเห็นไหมมีหมู x ตัว มีไก่ก็เอา x มาบวก2เพราะไก่มันมากกว่าหมู2ตัวนะครับ โอเค เราได้ข้อมูลชุดแรกออกมาเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็มาดูว่า เอ๊ะ ขาของ หมูเนี่ย หมู1ตัวมี4ขาเนาะ หมู10ตัวก็เอา10ไปคูณ4 หมู7ตัวก็7ไปคูณ4 อันนี้หมู x ตัวก็เอา x ไปคูณ4นะครับ เพราะนั้นเราจะได้เป็น ขาหมูนะครับ ขาหมู ก็คือเอาเลข4ก็คือ1ตัวมี4ขาเนาะไปคูณกับจำนวนตัว ก็เป็น 4x ขา โอเค ทันนะครับ ขาหมูก็คือ 4x ขา ตอบมาคือขาไก่นะครับ ขาไก่ ไก่1ตัวมี2ขานะครับ ก็เอาเลข2ไปคูณกับจำนวนตัว ซึ่ง ในข้อนี้เราสร้างเราออกแบบไว้ว่าไก่เนี่ยมี x บวก2ตัวเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เอา2ไปคูณกับ x บวก2ขาทันไหมครับ ก็คือไก่มี x บวก2ตัวนะครับ เพราะไก่มันมากกว่าหมู ไก่มันมีจำนวนมากกว่าหมู2ตัว เมื่อหมูมี x ตัว ไก่ก็เอา2ไปบวกกับจำนวนตัวของหมูเนาะ มากกว่าหมู2ตัว นะครับ เสร็จปุ๊บขาของไก่เราก็เอาเลข2ไปคูณกับจำนวนตัวเนี่ยครับ เอาเลข2ไปคูณกับจำนวนตัว ก็จะได้เป็นจำนวนขาของไก่นะครับ ได้เป็นจำนวนขาของไก่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ไม่งงนะครับ เราก็จะมาเริ่มสร้างสมการ เขาบอกว่าในโจทย์นะครับ บอกว่า จำนวนขาของหมูทั้งหมดมากกว่า ขาหมูนะครับจำนวนขาของหมูเนี่ยมากกว่าขาของไก่อยู่2ขา แสดงว่าจำนวนขาของหมูอยู่ไหนครับนี่ไงขาหมูมี 4x เนาะก็คือเราจะได้ว่า 4x ก็คือจำนวนขาของหมูมีมากกว่าใช่ไหม มากกว่าขาของอะไรขาของไก่ นี่ไงขาของไก่ เนี่ย จำนวนขาของหมูนี่ครับ มีมากกว่าจำนวนขาของไก่เนี่ยจำนวนขาของไก่อยู่เท่าไหร่ครับนี่อยู่2ขา ก็เท่ากับ2เนี่ยเป็นสมการของเรา นะครับทวนอีกครั้งนะจำนวนขาของหมู นะครับมากกว่าจำนวนขาของไก่ เนี่ยขาหมูนะครับ มากกว่าขาไก่ อยู่ หรือเท่ากับ2ขาเนาะ เสร็จปุ๊บก็แก้สมการเลยนะครับโอเค เดี๋ยวครูจะค่อยๆย้ายเขาเรียกว่า แจกแจง2เข้าไปในวงเล็บเนาะแจกแจง2เข้าไปในวงเล็บนะครับมันก็จะได้เป็น 4x นะครับ ลบ2คูณ x ได้ 2x เนาะ2คูณ2ได้4แต่คราวนี้ลบเจอบวกกลายเป็นลบนะครับ ก็ลบ4เท่ากับ2นะครับทันนะครับทันนะ โอเคเราเอาลบ2คูณ x เนี่ยได้ลบ 2x แล้วเราเอาลบ2คูณ2ได้ลบ4นะครับได้ลบ4ก็นักเรียนที่ยังไม่เคยเรียนติดลบอะไรเลยก็เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆทำความเข้าใจได้นะครับจากตรงนี้ถ้าเกิดนักเรียนเห็นว่าเวลาเราเอาลบ2เข้าไปกระจายนะครับลบ2เจอ x ได้ลบ 2x เนาะเหมือนเราเอา ลบ2ไปคูณ x เนี่ยก็จะได้ลบ 2x นะครับแต่กรณีที่ลบ2ไปคูณ2เนี่ยจะได้ลบ4นะครับเนี่ยลบ2คูณ2ได้ลบ4เห็นไหมครับลบ2ไปคูณกับ2เนี่ยได้ลบ4หรือเราจะพูดว่าลบเจอบวก ได้ลบก็ได้แล้วก็2คูณ2ได้4แบบนี้ก็ได้นะครับโอเคคราวนี้ต่อมาเราเอาคู่นี้รวมร่างกัน 4x นะครับ ถูกใช้ไป2เหมือนมีเงิน4บาทแล้วก็ ซื้อขนมไป2บาทก็จะเหลือเงิน2บาทนะครับก็จะได้เป็น 2x ลบ4เท่ากับ2นะครับ ก็ย้ายลบ4มาฝั่งนี้นะจากลบก็ย้ายไปเป็นบวกเนาะก็จะได้เป็น 2x เท่ากับ2บวก4นะครับ2บวก4ได้6เนาะก็จะเป็น 2x เท่ากับ6นะครับ x ก็จะเท่ากับ2เขาเขียนติดกันคือคูณกันย้ายไปก็ไปหารก็6หารด้วย2ก็เท่ากับ3นะครับเราได้ค่า x มาละคือ3แต่คราวนี้ 3เนี่ยคืออะไรครับ x คือหมูเนาะเราได้หมูมาละ ก็คือ มีหมู 3 ตัว เพราะว่าเราได้ค่า x มาคือ 3 เห็นไหมครับ ได้ค่า x มาคือ 3 ก็แสดงว่ามีหมู 3 ตัว เพราะหมูคือ x ตัว แล้วก็ไก่ล่ะนะครับ ข้อนี้ถามทั้ง 2 ชนิดเลยเนาะ ก็มีไก่กี่ตัวเห็นไหม เขาบอกว่า <laughs> ที่บ้านของเขาเลี้ยงไก่ไว้กี่ตัว แล้วก็เลี้ยงหมูไว้กี่ตัว ไก่เนี่ยคือ x บวก 2 เมื่อ x เป็น 3 3บวก 2 ก็ 3 4 5 เนาะ ไก่ก็มี 5 ตัว ได้ครบแล้วนะครับ ก็คือได้มีหมู 3 ตัว แล้วก็ไก่ก็คือ 5 ตัวเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ไอเดียเพิ่มนะครับในการที่จะค่อยๆออกแบบเนาะตัวก่อนที่เราจะสร้างสมการ พอสร้างสมการมาก็มีการแก้สมการนะครับ ข้อนี้ได้ความรู้ตรงกระจายเข้าไปในวงเล็บแบบนี้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ได้เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นเพิ่มเติมที่ทำให้นักเรียนมีความเข้าใจในการแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราพบกันที่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ